สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ วันนี้นะผมมาแนะนำนะครับวีโก้นะครับเครื่องยนต์ 2005 ตัว J นะครับตัว J นี้จะสังเกตได้นะครับที่หูกระจกนะครับที่จะเป็น สีดำนะครับถ้าเป็นตัว E ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วไปดูยังไงต่อนะครับภายในเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าตัว J มีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับเผื่อ ลูกค้าไม่รู้นะครับแล้วก็ภายในคันนี้เป็นยังไงเราไปดูกันนะครับคันนี้นะครับเคยทำสีมานะครับ บางชิ้นนะครับลูกค้าบางชิ้นเช่นตรงนี้นะครับตัวนี้ได้เดิมนี้ได้เดิมเลย สีสวยนะครับตัวนี้ฝั่งนี้ได้เดิม มีกระบะ แคปนะครับที่ทำมา ก็ถือว่าสวยนะครับสีเหมือนเลย นะภายในนะครับลูกค้าภายในเช่นเดิมนะครับลูกค้าที่จะซื้อรถกับทางร้านแล้วแต่อาชีพนะครับบัตรประชาชน1ใบนะครับ แล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับเมื่อมีสำเนาทะเบียนบ้านไม่เอาแล้วนะครับบัตรประชาชน1ใบแล้วลูกค้าทำอาชีพอะไรก็ บอกมานะครับแล้วเขาจะเดี๋ยวจะจัดไฟแนนซ์ยังไงนะครับ ถ้าลูกค้าทำเกษตรกรมีใบสมุดเขียวก็โอเคทำก็ซื้อได้นะครับสมุดเขียว นะครับเลี้ยงไร่ทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เอามาเป็นเสริมรายได้เราเข้ามาได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับตัว J นะครับมาดู ตัว J เนี่ยคอนโซลนี้จะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นตัว E คอนโซลนี้จะเป็นสีครีมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีดำของตัว J และเบาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ผมมารื้อนะครับภายในนะครับให้ลูกค้าได้ดู นะครับไม่มีผุแน่นอนไม่มีผุแน่นอนพื้นไม่มีผุนะครับ อันนี้มันเขาไม่เอาออกเขาเก็บเข้านะครับนี่ ถือว่าเดิมสวยเลยนะครับลูกค้าหลังคาไม่มียุบไม่มีรอย เคาะนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับตะคงตะเข็บได้หมดนะครับตัวนี้ เนี่ย คันนี้นะครับราคาก็ไม่แรงนะครับลูกค้าราคาไม่แรงนะครับลูกค้าดาวนะครับ เริ่มต้นนะครับฟรีดาวก็ได้หรือดาว 25,000 นะครับดาว 25,000 เริ่มต้นนะครับจัดที่ 200,000 งวดนี้ น่าจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทถึง 5,000 กว่าบาทนะครับแล้วแต่อายุการผ่อนนะครับ5 ปี 4 ปีประมาณนี้นะครับแล้วบวกประกันชีวิตด้วยเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวคำนวณให้อีกทีหนึ่งครับเพราะว่าต้องคำนวณกับค่าประกันชีวิตด้วยจะได้ตรงๆนะครับเพราะพูดง่ายๆว่าลูกค้า บางทีว่า อยากได้งวดตรงๆนะครับเราก็จะ คำนวณให้กับไฟแนนซ์นะครับแต่อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ฝาท้ายก็ทำสีมานะครับทำสีมา ตะคงตะเข็บท้ายก็โอเคนะครับลูกค้าเนี่ย ไม่มีชนนะ ท้ายมี รอยสนิมธรรมดานะครับรถนี้ อันนี้ นะครับ ก็ ไม่มีรอยชนเดี๋ยวผมดูดีๆ ไม่มีรอยชนรอยหมุดเป็นอาร์คเดิมๆตัวนี้เดี๋ยวเอาสีไปแต้มเอา นะครับฝาท้ายดิทำสีมานะครับ ทำสีแน่นอนนะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับทำสีมาเช่นกันนะครับก็มีการ โอ้ทำสีมาบ้างนะครับคันนี้นี่ แต่หัวรถนี้ได้เดิมบางๆครับลูกค้าหลังคา มีการทำหลังคามาบางๆเช่นกันนะครับบางๆอันที่ผมไปเก็บงานเองนะครับแต่ความเดิมมันก็ ยังโอเคอยู่ นะ ส่วนภายใน ฝั่งนี้นะครับประตูได้เดิมหมดเลยนะครับไม่มีผุนะครับพื้นไม่มีผุไม่มี รอย ยุบนะครับอันนี้ก็ลูกค้าก็โอเคซื้อ สามารถมั่นใจได้นะครับลูกค้าทำไร่ทำอาชีพได้ทุกอาชีพนะครับที่จะทำ ไร่ทำสวน ก็ปรึกษานะครับเรื่องเกี่ยวกับการออกรถยังไงนะครับหนึ่งบัตรประชาชนต้องมีใบเป็นคนไทยนะครับ เป็นคนไทย แล้วก็มีอาชีพ ที่มีหลักแหล่งนะครับอย่างเงี้ย ก็จะผ่านง่ายง่ายๆนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไง ห้องเครื่องก็น้องเขาล้างกันแล้วยังไม่สะอาดสักเท่าไหร่นะครับนี่ก็ถือว่า แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง มีฝาครอบ บาวรั่วปกติของ โตโยต้า วีโก้ เลยแหละ คันนี้ปี 2007 นะครับเครื่องยนต์ 2005 ขาหน้าเดิม ซ้ายขวาได้เดิมนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนฝากระโปรงได้เดิมนะ ตอนนี้ใครก็อยากได้รถไปใช้งานนะครับสำหรับเจ้าสีเขียวคันนี้ นะครับก็ถือว่า เอาไปใช้ได้สบายนะครับราคานะครับถ้าดาวนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าติดก็อีกกรณีหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับเป็นเคสแต่ถ้าลูกค้านะครับ ถ้ายังไม่ได้ เคยมีประวัติการซื้อรถยนต์นะครับถ้ายังไม่มีประวัติการซื้อรถยนต์นะครับก็จะดาวประมาณ40,000 45,000ประมาณนี้นะครับถ้ามีกำลังนะครับก็ไม่ต้องค้ำนะครับไม่มีตรงมาร่วมเอาคนเดียวซื้อเลย นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าดาว 25,000 ก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่เครดิตลูกค้าด้วยถ้าดาว 25,000 แล้วก็มีคนค้ำไหม นะครับก็ต้องมีนะครับแต่ ถ้าว่าไม่อยากมีคนค้ำก็ดาวสูงเพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วก็ จัดแบบไม่มีคนค้ำนะครับก็ได้ตามอาชีพของลูกค้าไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าได้ดาวเยอะก็ไม่ต้องค้ำดาวน้อยก็ได้ค้ำนะครับลูกค้า คันนี้ก็ฝากไว้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ 0626966229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ยินดีจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้านะครับ ยินดีจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าคันนี้ถือว่าเอาไปใช้งาน เข้าไร่เข้าสวนเดินทางไกลสบายหายห่วงนะครับไม่ต้องกลัว นะครับเดี๋ยวเราเช็คบัตร เช็คระบบให้ใหม่นะครับ ให้พร้อมใช้นะครับกับลูกค้า ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ายังไงถ้าอยากได้รถยนต์มือสองกับทางร้านเราก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวรถคันนี้ ดูภายในเสร็จแล้วนะครับถือว่าโอเคก็ ให้ลูกค้าดูนะครับ นี่คือภายในของรถ น้อยนะครับที่จะได้ดูลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ